โอเคนะ เราเลินนิ่งปั๊มแล้วก็หัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปแล้วก็จะทำการสตาร์ท เครื่องยนต์ดูนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้มาแล้วครับอืมติดแล้วแต่ว่า มีเสียงเคกนะคันนี้
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็น Chevrolet Colorado แซด เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม นะเป็น เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ อ่าเชฟโรเลตก็จะมี ห้า เกียร์และ หก เกียร์นะคันนี้เป็น ห้า เกียร์นะฮะ อาการของคันนี้มาคือ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดอ่า อันนี้ลูกค้านะ ลากรถมาเลยนะครับถึงอู่เลยนะ สตาร์ทไม่ติดเราไปดูเบื้องต้นกันนะฮะว่าคันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะฮะไปดูในคลิปเลยครับผม เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราเข้าไปสตาร์ทเครื่องยนต์ด้านในนะครับผม สตาร์ทไป อ่าครับผมคันนี้เราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบก่อนนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรติดค้าง หรือตกค้างในกล่อง พี ซี เอ็ม หรือไม่นะ อันนี้นะเรานำเครื่องสแกนเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ สรุปไม่มีโค้ดตกค้างเลยนะในกล่อง พี ซี เอ็ม ตัวนี้นะ แสดงว่า ไม่มีอะไรเสีย นะฮะ มันไม่มีโค้ดตกค้างก็คือต้องตรวจเช็คโดยวิธีแมนนวลแล้วนะนี่นะ ไม่มีโค้ดค้างฮะในกล่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกับงาน เชฟโรเลตคันนี้นะที่ อาการมาคือไม่มีโค้ดโชว์นะฮะจับเครื่องสแกนนะไม่มีโค้ดโชว์แล้วก็ เราจะตรวจสอบแบบแมนนวลนะฮะ ไปดูก่อนนะเบื้องต้นว่ามีน้ำมันนะออกจาก กองโซล่าหรือไม่นะเพราะคันนี้นะ ลูกค้านะได้ทำการยกถังลงมาล้างเองนะแล้วก็ทำการเปลี่ยนกองโซล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไปดูด้านในนะครับ ตำแหน่งของกองโซล่าคันนี้นะอยู่ใต้ท้องรถนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะลองเปิดสวิตช์ on นะว่าน้ำมันได้ออกจาก ถังไหมนะแล้วไปที่ปั๊ม ดีเซลหรือไม่เอาทีมงานลองเปิดสวิตช์กุญแจ on ครับ โอเคนะรู้เรื่องนะน้ำมันออกนะครับโอเค น้ำมันมานะน้ำมันไปที่ปั๊มดีเซล เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทีนี้มาคุยกันต่อนะคันนี้นะ เราไล่ไปไล่มานะ น้ำมัน ไม่ออก จากปั๊มนะเราไล่มาจากปั๊มมาถึง scv วาล์ว แล้วนะครับ นะเห็นไหมครับเป็นร่องรอยของการทากาวนะมีเศษกาวติดอยู่นะครับ นี่จริงๆไม่ควรทากาวนะครับผม เพราะจะทำให้เกิดปัญหานะฮะ ไปดูด้านในนะเราจะให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป นะ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆครับ จะเห็นว่า มีคราบกาวเข้าไปด้านในนะ หรืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไปอุดตันนะ หรือเปล่านะให้ดูใกล้ๆนะครับผม อีกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หัวฉีดมีปัญหา ด้วยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับ แล้วเปลี่ยน scv วาล์ว ลงไปใหม่นะแล้วก็ จะทำการ เช็คดูว่าหลังจากที่ทำไปแล้วนะครับ น้ำมันจะออกไปที่รางหัวฉีดหรือไม่นะแต่การที่ประกอบมาแบบนี้นะ เออเป็นช่าง ไม่น่าจะใส่กาวนะเราไม่แน่ใจนะครับผม คือทากาวก็ดีนะแต่ว่า ไม่น่าใช่ช่างนะที่ประกอบมานะครับเอาส่วน scv วาล์ว นะครับ เราจะนำตัวที่ใช้ได้นะ ทดสอบก่อนนะ ตัวที่ ลูกค้าเปลี่ยนมานะคือตัวนี้นะ เดี๋ยวจะนำตัวของเราที่ใช้ได้ใส่เข้าไปดูนะครับ ต่อไปนะเราจะทดสอบนะครับว่า น้ำมันมาที่ รางหัวฉีดหรือไม่นะ น้ำมันจะมาที่รางหัวฉีดหรือไม่นะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะ ตรงนี้นะเอาทีมงานสตาร์ทเลยครับ โอเค น้ำมัน อ่าน้ำมันออกแล้วนะฮะน้ำมันมาแล้วนะฮะทีนี้นะ สาเหตุก็น่าจะเป็นที่หัวฉีดมีปัญหานะน้ำมันมาแล้วแต่หัวฉีดไม่ยกนะครับ อ่า เราพอ เป็นสังเขปนะครับเป็นวิธีการไล่แบบเน้นนวลนะน่าจะเป็นที่ หัวฉีดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรื้อหัวฉีดออกมานะครับ แล้วก็ทดสอบกันนะครับ ครับผม คันนี้นะเราเช็คแบบแมนนวลนะฮะ โดย เบื้องต้นนะที่เราเช็คคือใช้สแกนเนอร์จับนะครับ ไม่มีโค้ดอะไรขึ้นมาเลยนะฮะคันนี้นะครับผม ทีนี้นะเราเลยให้ทีมงานนะครับถอดหัวฉีดออกมานะ ลองมาอัดวัดดูนะโอ้นี่ด้ามกดนี่กดแทบจะไม่ลงนะ อ่าแล้วดูเข็มนะ เข็มไหลกลับตกช้ามากนะครับ ตกช้ามากนะ เดี๋ยวเราทำการเทสนะครับ นี่นะ ยกเทสนะครับ หัวฉีดไม่ฉีดนะฮะ หัวฉีดตันนะครับมีปัญหานะคันนี้ ในงานซ่อมเครื่องยนต์เนี่ยคือคันนี้หัวฉีดเสียแน่นอนนะ เพราะว่าหัวฉีดไม่ยกไม่ฉีดนะฮะ ทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดนะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ดูหัวหนึ่งนะเดี๋ยวดูหัวสองต่อนะครับ อ่ะ ต่อไปนะเราจะมาดูหัวที่สองกันนะครับ ดูหัวที่สองกัน ขันแน่นๆนะ กดก่อนนะครับ ไหลลงช้านะตัวเมื่อกี้กดแทบไม่ลงเลย ตัวนี้ยังกดลงอยู่นะครับ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องเทส นะครับ กดไม่ลงเลยนะ เห็นไหมหัวฉีดรั่วนะครับ นี่ นี่มันรั่วในตัวของมันเองนะครับ อ่าต่อไปมาดูสูบที่สามกันนะครับ ที่สาม กดดู นี่หัวนี้ ไหลกลับ ไหลกลับไวมากนะครับ ลองเปิดเทสดูสิ เหมือนเดิมนะครับหัวฉีดตันนะครับ <laughs> รั่ว เรียบร้อยอีกหนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูสูบที่สี่นะครับ กระเจ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูสูบสี่กัน โอ้ไหลกลับไวมาก อีกอันนึงไหลกลับไวนะอีกอันนึงคือตันแรงกดแทบยกจะไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่นะ อืม ไม่ผ่านนะครับ โอเค หัวฉีดมีปัญหาทั้งสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการ สั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนนะครับผม เรียบร้อยทั้งสี่หัวนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ สั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนนะครับ จบกว่านะครับนะครับอันนี้เป็นหัวฉีด ชุดใหม่นะครับ ที่เราสั่งมาอ่าเราจะ test ก่อนนะครับ test ก่อนแล้วก็ค่อยนำไปล้างแล้วก็ test ใหม่อีกรอบนะครับก่อนที่จะใส่เข้าไปนะ อันนี้เราจะนำมา test ก่อนนะครับ เป็นหัวที่หนึ่งนะครับเห็นไหมอันนี้หัวฉีดที่ใช้ได้นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ นี่ นี่ฮะแน่นมากนะฉีดปั๊บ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 เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหัวเก่า เอาออกไปก่อนนะฮะไม่ได้แล้วนะ นี่เป็นหัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับ อ่ะ นี่หัวที่สองนะครับ ทำการ test นะครับ นี่ฮะ ฉีดดีมากครับแน่นเลยฮะ เสียงแน่นเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ อีกหัวนะครับ หัวที่สามนะครับ ปั๊บ ทดสอบกันนะครับ อืม นี่นะครับ อืมแน่นมากเลยนะครับผม สุดยอด มาดู มามาดูหัวสุดท้ายนะครับ หัวที่สี่นะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อนะเวลาน็อกน็อกทั้งสี่หัวเลยนะครับ เวลาเติมน้ำมันนะฮะเราแนะนำให้เติมเขตบนๆหน่อย ดี เจ็ด อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหแน่นเลยนะ อือหือฟังเสียงนะครับ ชัดเจนครับ อ้าว ใส่ scv วาล์วเข้าไปแล้วนะครับต่อไปจะทำการ learning อ่า เลินนิ่ง ปั๊มนะครับหรือว่า supply ปั๊มนะฮะประมาณนี้นะ โอเค แล้วเราจะทำการ เลินนิ่ง ปั๊มนะฮะ เราบอกให้ ปิดสวิตช์กุญแจ off นะครับ ปิด off นะครับ อ่า กระบวนการกำลังดำเนินการอยู่นะครับ อ่าเหลือประมาณอ่านับเป็นวิๆไปนะครับถอยหลังนะครับผม เลินนิ่ง ปั๊ม หรือ scv วาล์ว นะครับ จุ๊บ ให้เปิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ on อ่าโอเคตกลงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ กับวิธีการ เลินนิ่ง ปั๊มนะครับ อ่า เลินนิ่ง ปั๊มเสร็จต่อไปเราจะไปหัวฉีดสิ เลินนิ่ง หัวฉีดกันมั่ง ตึง ตกลงปุ๊บ แมป อ่า ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มาตำแหน่งออฟนะฮะ แล้วก็รอนะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ฝนตก ปาบ เรียบร้อยแล้วนะ เปิดสวิตช์กุญแจออนตึม ตกลงนะครับ โอเคนะ เรา เลินนิ่ง ปั๊มแล้วก็หัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะต่อไปแล้วก็จะทำการสตาร์ท เครื่องยนต์ดูนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้มาแล้วครับอืมติดแล้วแต่ว่า มีเสียงเคกนะคันนี้
นี่ซูบารุนี่หว่า
ติดขึ้นมาแล้วนะครับแต่มีเสียงเคกนะครับผมเดี๋ยว อย่างน้อยรถก็ติดขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะไป ทำการแก้ไขกันต่อนะครับว่าคันนี้เป็นที่อะไรนะฮะต่อเนื่องนะครับ สตาร์ทติดขึ้นมาเครื่องเขย่าเคกนะครับมีเสียงดังนะ อ่ะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จัดต่อพรุ่งนี้นะ อย่างน้อยก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ อ้าวมาต่อกันเช้านี้นะฮะคันนี้นะ เราทำการ หนึ่ง supply ปั๊มสองลงทะเบียนหัวฉีดนะหรือว่า อ่าอ่าแล้วก็ reset ระบบใหม่ในกล่องโมดูลนะฮะก็ต่อไปนะเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับอ้าวต่อไปเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หลังจากที่เรา ทำทุกอย่างหมดแล้วนะเปลี่ยนหัวฉีดอ่า เลินนิ่งปั๊มใหม่นะฮะแล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดนะครับเอ้าสตาร์ทเลยครับ โอเค นะฮะ คันนี้นะ หลังจากที่เราลงทะเบียนหัวฉีดแล้ว เลินนิ่งปั๊มนะฮะเราก็จะทำการ running อ่า running ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราจะเอารถนะฮะคันนี้ออกวิ่งทดสอบนะครับ ว่าจะขับปกติหรือไม่แล้วก็เวลาดับเครื่องยนต์จะสตาร์ทติด ขึ้นมาอีกไหมนะครับ รอดูรอชมรอตามนะครับผม ครับ Colorado แซด เจ็ดสิบเอ็ด คันนี้นะหลังจากที่เรา running ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะ เครื่องยนต์ นิ่งกริบเลยนะครับ ทีนี้นะเราไล่ระบบน้ำระบบน้ำมันเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะจะทำการออกทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคันนี้จะวิ่งได้ปกติหรือไม่นะครับ มา เราถอยรถออกมานะครับระบบเบรกอะไรก็ปกติหมดนะคันนี้นะ พอลูกค้ายกมานะเราต้องทดสอบก่อนนะครับว่า ระบบเบรกดีไหมก่อนจะวิ่งทดสอบนะอันตรายนะครับผมโอเคไปลองกันเลยนะโอ้โหคันนี้ เกียร์นิ่มมากนะ ขอบคุณครับ โอ้โห วิ่งปูดปลาเลยครับผม ใช้ได้นะเดี๋ยวไปลองไกลๆ โอเคนะครับ คันนี้นะเราวิ่งทดสอบนะเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะก็อยู่ในระดับที่ ปกตินะครับผม กับงานแก้ไขคันนี้นะคือหนึ่งเลยนะเราทำการไล่ระบบ ตั้งแต่ใน ถังน้ำมันนะให้น้ำมันเดินมาถึงกองโซล่านะฮะ กองโซล่าเสร็จก็มาถึง scv วาล์วนะฮะ จาก scv วาล์วมีปัญหานะไม่มารางนะฮะ เราก็ทำการแก้ไขนะฮะ เสร็จ อ่า มาถึงหัวฉีดสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่คือหัวฉีดเสียทั้งสี่ต้นเลยนะฮะเราจัดการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะฮะและทำการ เลินนิ่ง อ่า เลินนิ่ง อ่าปั๊มแล้วก็หัวฉีดใหม่ติดเรียบร้อยขับได้ปกตินะตอนนี้นะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะครับที่เราทำออกมานะเป็นความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.